สวัสดีนะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ร้าน P Motorbike เช่นเคย วันนี้ผมขอนำเสนอเจ้า Kawasaki Z สามร้อย ปี สองพันสิบหก สีเขียวเทาล้อทอง ตามสโลแกนของร้านเรา ถูกและดีมีจริงมีที่ P Motorbike ผมคัดสรรรถทุกคันเปรียบเสมือนรถผมใช้เอง ถ้าใครพลาดรถที่ร้านเรานะครับ ผมบอกเลยว่าเสียดายแน่ๆ รถทุกคันไม่สวยเราไม่ซื้อนะครับ ก่อนที่จะไปชมรถคันนี้ว่าจะสวยอย่างที่ผมพูดหรือเปล่า ราคาจะเฟี้ยวฟ้าวโดนใจท่านผู้ชมหรือเปล่า ผมรบกวนท่านผู้ชมช่วยกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการรีวิวรถคันต่อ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 ไปให้ผมด้วยนะครับ เชิญชมได้เลยครับ นะครับ ผมจะพาเข้ามาซูมดูรายละเอียดกันแบบให้ชัดให้ลึกกันไปเลยนะครับ เริ่มด้วยที่ชุดหน้านะครับ ใสๆเดิมๆนะครับ ไร้ริ้วรอยเงาวิบวับเลยนะครับ ไล่มาดูที่ของแต่งชิ้นแรกนะครับ เป็นมือเบรกมือคลัตช์นะครับ สีทองปรับระดับได้นะครับ กระจกปลายแฮนด์ทรง ซี อาร์ จี นะครับ แล้วไล่ลงมาดูนะครับ เหมาะกับการรักษารถให้อยู่กับเราคงทนนะครับ เป็นอุปกรณ์ safety นั่นก็คือการ์ดหม้อน้ำนะครับ เดี๋ยวไล่ลงมาอีกนิดนึงนะครับ อุปกรณ์ safety เช่นกันนะครับ เป็นอุปกรณ์กันล้มล้อหน้านะครับ ถังนะครับ สีสดใสไม่บุบไม่มีลักยิ้มนะครับ ชุดสีเงาเงา นะครับ เราไล่ลงมาดูในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ไม่มีหยดไม่มีเยิ้มนะครับ มีอุปกรณ์ safety แล้วเป็นของแต่งมาให้ชิ้นหนึ่งก็คือกันล้มกลางนะครับ คันนี้กันล้มมีมาให้ผมบอกเลยว่าเยอะจริงๆนะครับ แล้วไล่ลงมาดูนะครับ น้ำมันเครื่องใสๆเลยนะครับ ของแต่งยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เราไล่ขึ้นมาดูนะครับ มีปลายปลายท่อ Leovince carbon นะครับ เสียงเพราะๆหล่อๆนะครับ กันล้มยังไม่หมดนะครับ มีกันล้มหลังให้ด้วยนะครับ สแต ยกสแตนนะครับ เมื่อกี้เราดูทางด้านนู้นกันไปแล้วนะครับ เรามาดูด้านนี้กันบ้างดีกว่า ดูกันให้ทั่วให้ครบทุกคันนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจนะครับ ผมพาไล่ลงมาดูเลยครับ ว่าจุดเด่นและจุดสำคัญที่ใครได้คันนี้ไปนะครับ ผมมองว่าคุ้มมากๆ นั่นคือได้ยาง Pirelli นะครับ Rosso Sport ดอกเต็มๆ แน่นๆ เพิ่งเปลี่ยนเส้นยังอยู่เห็นไหมครับ
Wow!
ได้ไปนี่คุ้มเลยครับผมบอกเลย ไล่มาครับไล่มาดูด้านข้างนะครับถังไม่บุบไม่ยิ้มนะครับเงาวิบวับนะครับไล่ลงมาดูในส่วนของเครื่องยนต์เครื่องยนต์ไม่หยดไม่เยิ้มสวยใสนะครับขี่ไปทางไหนผมบอกเลยว่าไม่มีอายใครแน่นอนผมคัดสรรเปรียบเสมือนรถผมใช้เองจริงๆทุกคันนะครับไม่สวยเราไม่ซื้อนะครับไล่มาข้างหลังครับ โซ่สเตอร์นะครับเต็มๆนะครับกันล้มมีให้ครบทั้งคันนะครับยางหลังเป็น Pirelli Super Sport นะฮะดอกเต็มๆแน่นๆขนยังอยู่ครบทุกจุดนะครับไล่ขึ้นมานิดนึงครับของแต่งมาเยอะจริงๆคันนี้ผมบอกเลยใครได้ไปเติมน้ำมันและขี่หล่อๆนะครับของแต่งชิ้นอีกสองชิ้นสุดท้ายนะครับนั่นก็คือ ไฟท้ายพร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะครับท้ายสั้นนะครับทรงแบบนี้นะครับรอดูได้เลยว่าราคาเนี่ยเฟี้ยวฟ้าวตามทรงแน่นอนนะฮะ นะครับดูสัดส่วนดูสภาพดูความสวยงามกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมพามาดูนะครับว่าคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่นะครับ เชิญชมเลยครับ เลขไมล์คันนี้นะครับเพียง สองหมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นนะครับรถที่ร้านผมนะครับรับประกันไมล์แท้ร้อยและล้านเปอร์เซ็นต์นะครับรถไมล์ไม่แท้เราไม่ขายนะครับ นะครับเมื่อกี้ได้ดูในสภาพในส่วนของสภาพรถไปแล้วนะครับดูในส่วนของเลขไมล์กันไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับแล้วมาฟังเสียงท่อว่าเครื่องจะสดท่อจะเพาะจะดุดันนะครับถูกใจกันมากน้อยเพียงใดนะครับฟังได้เลยครับ สตาร์ทครั้งแรกของวันนะครับเดินเบานิ่งๆนะครับเสียงท่อ เพราะๆนะครับตามสเต็ปปลายคาร์บอนนะครับเดี๋ยวจะไม่เชื่อว่าสตาร์ทครั้งแรกผมจับให้ดูเลย นี่ครับไม่ได้หมุนเครื่องไม่ได้วอร์มเครื่องนะครับสตาร์ทให้สดๆฟังกันตอนนี้เดี๋ยวนี้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงท่อว่าท่อจะดุจะเพราะ ขนาดไหนนะครับ นะครับต่อจากนี้ไปก็จะถึงช่วงเวลาสำคัญแล้วนะครับที่ผมจะเปิดราคา สุดเฟี้ยวฟ้าวให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับฟังกันให้ดีนะครับผมขออนุญาตเปิดราคาคันนี้เพียง เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับย้ำนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับฟังไม่ผิดแน่นอนนะครับฐานดีนะครับฟรีดาวนะครับออกรถเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะครับเพียงแค่ท่านเตรียมเอกสารพร้อมกับเงิน หนึ่งหมื่น บาทท่านก็จะได้รถสภาพสุดเฟี้ยวฟ้าวสีสวยวิบวับคันนี้ไปขี่หล่อๆวัดใจสาวกันได้เลยนะครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ซื้อรถกับทางร้านเรานะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ทั่วประเทศไทยนะครับ ผมมีบริการจัดส่งโดยทีมงานมืออาชีพถึงหน้าบ้านท่าน ไม่ว่าท่านจะอยู่บน พื้นที่แห่งหนใดนะครับ ขอเพียงท่านโทรหา P Motorbike เราจะอำนวยความสะดวกให้ท่านถึงหน้าหัวกระไดบ้าน นะครับ ขอฝากร้านเล็กๆนะครับ บริการด้วยหัวใจและรอยยิ้มของ P Motorbike ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ